การเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณที่สูงกว่า เป็นกระบวนการที่ช่วยให้เรามีความรู้สึกเชื่อมต่อกับพลังงาน หรือแรงบันดาลใจที่เกินกว่าตัวตนส่วนบุคคล ซึ่งสามารถให้ความรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล และสิ่งที่อยู่รอบตัว การเชื่อมโยงนี้ทำให้เราสามารถเข้าถึงความสงบภายใน การเข้าใจในความหมายที่ลึกซึ้งของชีวิต และการดำรงอยู่ หนึ่ง การฝึกสติและสมาธิ การฝึกสมาธิเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณที่สูงกว่า การนั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้จิตใจสงบและเปิดรับการติดต่อกับพลังงานภายในและภายนอก การมุ่งเน้นที่ลมหายใจหรือการใช้คำสวดมนต์เป็นเครื่องมือในการนำจิตใจให้เข้าถึงระดับที่ลึกขึ้น และเปิดช่องทางให้ความรู้สึกถึงพลังงานที่สูงกว่าเข้ามา สอง การฝึกการรับรู้ในปัจจุบัน การตระหนักรู้ในปัจจุบันช่วยให้เราเชื่อมโยงกับพลังงานของจิตวิญญาณที่สูงกว่าในขณะนี้ เมื่อเราอยู่ในขณะปัจจุบันอย่างแท้จริง เราจะมีความสามารถในการรับรู้สิ่งที่เราไม่เคยตระหนักมาก่อน การรับรู้ในปัจจุบันไม่เพียงแค่การมีสติ แต่ยังรวมถึงการรับรู้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างตัวเองและสรรพสิ่งรอบตัว สาม การรับรู้ถึงพลังงานที่อยู่รอบตัว จิตวิญญาณที่สูงกว่ามักเชื่อมโยงกับพลังงานที่อยู่ในทุกสิ่งที่มีอยู่ การเชื่อมโยงกับพลังงานเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลและสิ่งที่เกิดขึ้น พลังงานที่สูงกว่าจะมาจากความรู้สึกที่เราเชื่อมต่อกับธรรมชาติ หรือสัมผัสถึงความสงบ และพลังงานที่มีอยู่ในสิ่งต่างๆรอบตัว สี่ การพัฒนาความเมตตาและกรุณา การมีความเมตตาและกรุณาต่อผู้อื่น ไม่เพียงแค่เป็นการพัฒนาอารมณ์ ความรู้สึก แต่ยังเป็นวิธีในการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณที่สูงกว่า การแสดงออกถึงความรักและการเอื้ออาทรต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ช่วยให้เรารู้สึกถึงการเชื่อมต่อที่กว้างขวางและลึกซึ้ง ห้า การติดต่อกับธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นช่องทางหนึ่งที่ช่วยให้เราเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณที่สูงกว่า การอยู่ในธรรมชาติช่วยให้เราสามารถฟื้นฟูจิตใจและสังเกตเห็นความเชื่อมโยงระหว่างชีวิตและจักรวาล การเดินป่า การฟังเสียงน้ำตก หรือการนั่งใต้ต้นไม้ ช่วยให้เราเกิดความรู้สึกถึงพลังงานธรรมชาติที่เกินกว่าตัวตนส่วนบุคคล หก การตั้งคำถามและการเปิดใจ การตั้งคำถามเกี่ยวกับความหมายของชีวิตหรือการเชื่อมโยงกับสิ่งที่สูงกว่า เป็นวิธีในการค้นพบความรู้สึกที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การเปิดใจให้กับคำถามเกี่ยวกับความเป็นจริง และการยอมรับว่าความรู้หรือความเข้าใจที่เรามีเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความจริงที่กว้างขวาง เจ็ด การยอมรับการเปลี่ยนแปลงและปล่อยวาง การเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณที่สูงกว่า คือการปล่อยวางจากการยึดติดกับสิ่งต่างๆในโลกนี้ เช่น ความคิด ความกลัว หรือความวิตกกังวล การยอมรับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตและการเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ช่วยให้เราผ่านการเติบโตทางจิตวิญญาณไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง แปด การฝึกฟังเสียงภายใน การฟังเสียงภายในเป็นการเปิดรับการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณที่สูงกว่า การฟังเสียงภายในช่วยให้เราตระหนักถึงสัญญาณและคำแนะนำที่มาจากจิตวิญญาณหรือพลังงานที่สูงกว่า เสียงภายในนี้อาจจะมาในรูปของความรู้สึกหรือแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นในจิตใจเมื่อเรามีสมาธิและความสงบ เก้า การสัมผัสความสงบภายใน ความสงบภายในเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของความของการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณที่สูงกว่า เมื่อจิตใจสงบจะไม่มีความคิดรบกวน และสามารถสัมผัสได้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล และพลังงานที่อยู่รอบตัว ความสงบภายในจะทำให้เรามีการติดต่อกับสิ่งที่สูงกว่า และสามารถเข้าใจความหมายที่แท้จริงของชีวิตได้ สรุปการเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณที่สูงกว่า เป็นกระบวนการที่เกิดจากการฝึกฝนสติ การยอมรับการเปลี่ยนแปลง การมีความเมตตา การสัมผัสกับพลังงานที่อยู่รอบตัว โดยผ่านการฝึกสมาธิ การตระหนักรู้ในปัจจุบัน การเปิดใจให้กับสิ่งที่สูงกว่า การเชื่อมโยงนี้จะช่วยให้เรามีความสงบภายใน และความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิตและจักรวาล